ระบบงบประมาณประเทศไทยเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วคำนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับแต่ว่าเป็นข้อสรุปของดร.พิสิฐ ลี้อาธรรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังปัจจุบันท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการการเงินการคลังของสภาผู้แทนราษฎรจากการติดตามข้อมูลด้านงบประมาณประเทศดร.พิสิฐอธิบายกับรายการ Key Message ให้เราเข้าใจถึงวิธีการดูสุขภาพการเงินของประเทศไทยว่าต้องดูอย่างไรและปัจจุบันอาการของระบบงบประมาณไทยน่ากังวลแค่ไหนโดยท่านย้ำถึงจุดมุ่งหมายนะครับว่าไม่ใช่ต้องการทำให้เกิดการตื่นตระหนกหรือว่าโจมตีรัฐบาลแต่ต้องการให้สาธารณชนรับทราบข้อมูลจากท่านและหวังให้รัฐบาลยอมรับความจริงซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการหาทางแก้ไข ประเทศก็เหมือนบุคคลธรรมดาอย่างเราที่ต้องการมีฐานะการเงินที่มั่นคงและมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตซึ่งการดูสุขภาพการเงินของคนธรรมดากับรัฐบาลก็ต้องดูที่2ตัวชี้วัดเหมือนกันตัวแรกคือดูกระแสเงินเข้าเงินออกตัวที่2คือดูเงินที่คงค้างอยู่ซึ่งก็คือเงินที่เก็บสะสมไว้ถ้าอยู่ในมือรัฐบาลเขาเรียกว่าเงินคงคลังถ้าอยู่ในกระเป๋าของเราก็เทียบกับเงินเก็บสะสมที่ฝากไว้ในธนาคาร สิ่งที่มีการถกเถียงกันมากคือถ้าจะดูว่าฐานะการเงินการคลังของรัฐบาลดีหรือไม่ดีต้องดูจากอะไรระหว่างกระแสเงินเข้าเงินออกหรือเงินคงคลังในมุมมองของดร.พิสิฐระบุว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเราอาจจะดูเงินที่เก็บสะสมไว้หรือเงินคงคลังแต่รัฐบาลไม่เหมือนบุคคลธรรมดาเพราะรัฐบาลมีอำนาจในการออกกฎหมายได้เป็นผู้ที่มีเครดิตสูงสุดดังนั้นรัฐบาลจึงอยู่เหนือระบบรัฐบาลจะกู้เงินให้ตัวเลขเงินคงคลังเหลือเท่าไหร่ก็ได้เช่นรัฐบาลกู้เงินจากธนาคารแห่งประเทศไทย100,000 ล้านบาท รัฐบาลเป็นหนี้100,000 ล้านบาทแต่เงินคงคลังก็งอกขึ้นมาอีก100,000 ล้านบาท ดังนั้นดร.พิสิฐระบุว่าการดูสุขภาพการเงินของรัฐบาลต้องดูที่ที่มาของเงินคงคลังซึ่งก็คือกระแสเงินเข้าเงินออกหรือว่ารายได้และรายจ่ายของรัฐบาลนั่นเอง ทีนี้เรามาเริ่มดูทีละตัวกันนะครับเริ่มจากรายได้ของรัฐบาลวิกฤตโควิดทำให้2ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2563 ถึง 2564 รัฐบาลมีรายได้น้อยกว่าที่ตั้งเป้าไว้ปีละประมาณ 300,000 ล้านบาทอธิบายแบบนี้นะครับทุกครั้งที่มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อเสนอสภารัฐบาลจะประมาณการรายได้ไว้ซึ่งในช่วง2ปีงบประมาณที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2564 รัฐบาลประมาณการรายได้ไว้ที่ 2.7 ล้านล้านบาทแต่จัดเก็บได้จริงที่ 2.3 ล้านล้านบาทส่วนปีงบประมาณ 2565 ก็ยังไม่ทราบว่าจะจัดเก็บรายได้ได้ตามเป้าแค่ไหนเพราะว่าเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวก็ยังไม่ฟื้นตัวกลับมาดังนั้นจะเห็นว่า2ปีงบประมาณที่ผ่านมารายได้ของประเทศไทยลดลง มาดูรายจ่ายของรัฐบาลกันบ้างนะครับที่ผ่านมารัฐบาลมีการตั้งงบประมาณแบบขาดดุลมาตลอดแปลง่ายๆก็คือเป็นการตั้งงบประมาณที่มีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับแต่ปัญหาก็คือตอนตั้งงบประมาณมีการระบุว่าเป็นงบประมาณแบบขาดดุล 6-7 แสนล้านบาทแต่เมื่อมีการจัดเก็บรายได้ลดลง 3 แสนล้านบาททำให้รัฐบาลขาดดุลจริงประมาณ1ล้านล้านบาทแถมยังมีการกู้เงินพิเศษในช่วงวิกฤตโควิดอีก 1.5 ล้านล้านบาทในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ทำให้ตัวเลขรายจ่ายจริงหรือการขาดดุลในแต่ละปีทะลุ 1.5 ล้านล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นการขาดดุลที่มากกว่าหลายรัฐบาลที่ผ่านมาในอดีต ผลที่ตามมาคือหนี้สาธารณะครับซึ่งเป็นผลพวงมาจากการกู้เพราะว่ามีการขาดดุลสูงดร.พิสิฐชี้ให้เห็นถึงตัวเลขหนี้สาธารณะของประเทศไทยครับโดยช่วงต้นปี 2563 ไทยมีหนี้สาธารณะคิดเป็น 41% ของ GDP พอมาช่วงปลายปี 2563 ถึงต้นปี 2564 ไทยมีหนี้สาธารณะเพิ่มเป็น 49% ของ GDP ขณะที่สิ้นปี 2564 มีหนี้สาธารณะเพิ่มเป็น 59% ของ GDP จะเห็นว่าหนี้สาธารณะกระโดดจาก 41% เป็น 59% ของ GDP ภายในระยะเวลาแค่ 2 ปี อย่างไรก็ตามรัฐบาลได้ออกพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 ซึ่งกำหนดเพดานหนี้สาธารณะไว้ไม่เกิน 60% ของ GDP ซึ่งรัฐบาลเคยประกาศด้วยความภูมิใจว่าเรามีหนี้น้อยกว่าเกณฑ์และเป็นรัฐบาลที่มีวินัยการเงินการคลัง แต่ถ้าเราดูงบประมาณก็เดาได้ไม่ยากเลยครับว่าตัวเลขหนี้สาธารณะล่าสุดของรัฐบาลจะต้องเกิน 60% ของ GDP แน่นอนซึ่งจะขัดกับกฎหมายของรัฐบาลเองทำให้ช่วงเดือนกันยายนปี 2564 ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีมติเห็นชอบให้ทบทวนกรอบสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP จากเดิมที่กำหนดไว้ไม่เกิน 60% เป็นไม่เกิน 70% โดยให้เหตุผลว่าเพื่อเพิ่มพื้นที่ทางการคลังให้รัฐบาลและไม่เป็นอุปสรรคหากรัฐบาลมีความจำเป็นต้องกู้เงินเพื่อดำเนินนโยบายการคลังในระยะปานกลาง ซึ่งเรื่องนี้ดร.พิสิฐมองว่าปกติแล้วการกำหนดเพดานหนี้สาธารณะคือการกำหนดเกณฑ์โดยรัฐสภาซึ่งเป็นผู้แทนประชาชนแต่รัฐบาลยกเลิกเกณฑ์เดิมและกำหนดเกณฑ์ขึ้นมาใหม่โดยสิ่งที่กระทรวงการคลังพยายามชี้แจงตอนนี้คือ หนี้สาธารณะของเรายังต่ำกว่าญี่ปุ่นหรือว่าสหรัฐซึ่งเขาอยู่ในระดับหลัก 100% ของ GDP แต่ว่าบริบทเงื่อนไขมันแตกต่างกันมากครับทั้งการจัดเก็บภาษีรายได้จากการส่งออกสินค้าประเภทเทคโนโลยีต่างๆรวมถึงโอกาสในการมีรายได้เพิ่มของประเทศพวกนี้ก็สูงกว่าไทยมาก ท้ายที่สุด ดร.พิสิฐสรุปว่าประเทศไทยมีวิกฤตการคลังแล้ว เพราะประการแรกมีปัญหาการตั้งงบประมาณ โดยในรอบ 3 ปีนี้รัฐบาลมีการตั้งงบประมาณรายจ่ายลดลง จากข้อมูลจะเห็นนะครับว่าปีงบประมาณ 2563 มีการตั้งงบประมาณรายจ่าย 3.2 ล้านล้านบาท ปีงบประมาณ 2564 ตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเป็น 3.285 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 2.69% ต่อมาปีงบประมาณ 2565 ตั้งงบประมาณรายจ่ายลดลงเหลือ 3.1 ล้านล้านบาท ลดลงจากปีก่อนหน้า 5.66% ขณะที่ปีงบประมาณล่าสุด 2566 ตั้งงบประมาณเพิ่มขึ้นนิดหน่อย คือ 3.18 ล้านล้านบาท ซึ่งยังต่ำกว่าปีงบประมาณ 2563 ด้วยซ้ำนะครับ แปลว่ารายจ่ายจริงเมื่อหักเงินเฟ้อแล้วประเทศไทยจะมีรายจ่ายลดลง ผลที่ตามมาคือประชาชนจะไม่ได้รับบริการอย่างที่ควรจะได้รับ นี่คือวิกฤตรายจ่ายครับ อีกทั้งยังมีตัวเลขที่น่าจับตาคือการขยายตัวของรายจ่ายประจำซึ่งก็คือบำนาญข้าราชการและการรักษาพยาบาล ซึ่งในรอบ 20 ปีนี้เติบโตขึ้น 7-8 เท่าตัว คิดเป็นกว่า 10% ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือ 3.1 แสนล้านบาท ประการที่ 2 รายได้ของรัฐบาลหายไปปีละ 3 แสนล้านบาท ซึ่งยังไม่เห็นรัฐบาลมีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างชัดเจน หรือแม้กระทั่งประกาศยอมรับความจริงว่ารายได้ลดลงก็ยังไม่เคยออกมาอธิบาย และเสนอแนะแนวทางการแก้ไข ข้อมูลทั้งหมดที่ดร.พิสิฐนำเสนอมาท่านเน้นย้ำนะครับว่าไม่ได้บอกว่ารัฐบาลต้องขึ้นภาษี แต่ท่านเรียกร้องให้รัฐบาลออกมายอมรับความจริง เพราะการยอมรับความจริงคือจุดเริ่มต้นของการเริ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขปัญหา และนี่คือเรื่องราวของระบบงบประมาณของประเทศไทยครับ หวังว่ารายการ Key Message ของเราจะช่วยให้ทุกท่านติดตามข่าวสารได้อย่างเข้าใจมากขึ้น รวมถึงเราหวังว่ารายการนี้จะเป็นชุมชนเล็กๆ ไว้แลกเปลี่ยนข้อมูลดีๆซึ่งกันและกัน เพื่อนำไปต่อยอดเป็นเรื่องราวดีๆ มานำเสนอและแลกเปลี่ยนกันต่อไป ถ้าชอบเนื้อหาของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้ารับชมผ่าน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือถ้าอยากติชมและแลกเปลี่ยนข้อมูลดีๆ ก็ใส่ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมและก็ทีมงานสัญญานะครับว่าจะอ่านทุกความคิดเห็นและนำมาปรับปรุงต่อไป สวัสดีครับ